ไปดีพีพีเอฟซีน้องหนิ่งเนาะน้องนิ่งสาวลามื้อนี้เป็นวันเกิดของเอื้อยหรือว่าแม่น้องบอลแม่น้องบอลลี่ที่ทุกคนรู้เนาะแล้วกระซาวกันเลยว่าชิมาซื้อเค้กเนาะตอนนี้อยู่งานเค้กแล้วซื้อไปซื้อไพ่เพิ่มเพราะว่าเซอร์มิฮันเรลานุ่งจะถ่ายเพื่อนะเพื่อนกันเลยเจนนี่ค่ะไ่สีสุมา นี่มันมีหลายเนาะทุกคนนี่เทกยูรองสานกับประมาณนี้นะตัวยูนี่เปนเจ็ดสิบตัวลุมเด็ตัวง่ายนี่เด็กเจ็ดสิบีเ็นสไตล์เนี่ยนี่เนาะมีเอาตัวเด็กมันวิทยงนี่อย่างนี้มีคนอาดิเมื่อนี้ก็โอเคกัน ตัวเดือนงามอ่ะตัวนั้นนลยงามอยู่เนาะเออตัวนี้อะเออตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ยังพันมีคนเอาอ่าะเท่าได้พิชาหรือเปล่าเขียนอันนั้นชื่อได้เราก็จะเขียนซือ้อเนาะเนาะทุกคนเนาะ เปลี่ยนซื้อใส่ตัวชัาราคา40อาประมาณ80หรือ90บาทเนะน,นาะทานอยู่นะหงเงียนเลยมันก็บนอบโอแพงไปเดินเนาะสำรับเขาเตนะ่ว่าต้องแอันมีไลยเพื่อนไปไล่เรื่องว่ามันใหญ่มันน้อยเพื่อนไล่เรื่องลายมัน เดี๋ยวเราไปเห็นจ่ายเงินทาเค้กยูนมันกำลังเขียนอันนั้นให้ใจ่ายเงิน,น,เเงนเป็นกระดิ่แทวบ้วงเทียนแล้วกับมีดเนาะมีดตัเค่ก ท่านี้เป็นทานแรกที่แบบข่ายเค้กยูโรสามต่ก่อนทางแม่ก้อนที่ได้กินเค้กที่เนี่ยแบบที่ฮาปีก่อนก้อนที่ได้กินเค้กนี่แม่ต้องได้ซื้อยูเบียงมาฉันพอมาแล้วอขอทานสิบห้าพันกีดเค้ก 45เนะไปไปเจอะกันอยู really, ่ไปสยเนะไปตอนนี But, ้เฮาก็ไ you ด know, okay. ้ต้มน้ําเสส่วนเนาะหรือว่าจุ่มจีนเนาะมื้อนี้เฮาก็จะเฮ็ดจุ่มจีนกินอบ่ได้ยักงานเฮ็ดอันนี้กินครอบครัวแล้วก็แล้ว อยูพี่เนี่ย <ไฟ S 1> มันอันนั้นไฟบุพอเนาะก็เลยว่าใส่เอาใอส่จน,นนี้เลยได้เอาไดคนะเลยได้ฟิวแบบอันนั้นดีนี่น้้ลืมใสอันนั้นนี่น้ำหอมหอมเราก็จะเอาอันนี้ใส่ต้มเนาะให้อัน ตีนใกล้เหมือนเปื่ยปยปยนนอยอันนี้หต้มได้แล้วจมแล้วมันกันอย่างบทันเปื่อยเป็นเดรย์เนาะนะคะก่ะ <c oughs> <c oughs> เด็กเซฟ <laughs> เป็นกันเองเด้อฮะน่นะี <laughs> ่มือนี้น้องลี่เป็นเซฟเนาะแ <laughs> ม่เซฟกระทะเหล็กแต่ทายอีจากน้อยเนาะทายอีกจากน้อยเนะ <c oughs> าะทุกคนรอ,อ,อคอย ช่วงไว้เฮออันนั้นเด็กน้อยนะ่ะซีนออกเสือละมันกรสซีมืมดๆหนหนึงเด้อทุกคนอยู่บอนนี้นะ เมืองอีกเน้ะตอนมันฟุดอันนี้หังต้มก็โอ้จินเตนะ็มเนาะถ้าเบิ้ลกินมืดบอกถ้ามีแตพ่พวกกินบวกเก่งเลยล่ะ <c oughs> <c oughs> กินซางกับเลือกินเสื้อกับปอิมเนานะ,ะไปไ <c oughs> ปทุกคนกิ๊กเของเมาอันมีเท่านึ่งนอนทุกคน น้องลี่กับอันพวกมูมูนเนาะไปซื้อไพ่มู่ตัวเองหัวแทเอว้อ่วะรีฮันมาเตนโนนจำป่าเนาะเลนออแท้อะวะมีมูเเมมแบบแท้ันี่คนเนาะแม่นแจ้งงานไปแล้วผูนึงยังแตหาสามคนค <laughs> ยังน้องลี่น้องหนึ่งล้วกะผพูนึงซื้อต่อยเนาะล้วกัไปฮิตเวีกอยู่เหวียงแล้วเนาะอืม ไปเหียนเหียนเหียนจบแล้วก็เปิดฮานอยู่เวียงเลยเนาะเบลนู้ดไตั้งเป็นน้อยแบบเทนนี่ใช่ไหมูแบบอันอันฮันมีหลายเนาะแมนเเออามูฮาลิ้นนำกันแตซี่คนเนาะเอากาแฟดิเอาเสื้อหรอวะกาแฟเอามาแล้ววะเอาไปตายยี่ปุ่นหรอวะ ไปไปทุกคนกาไฟเ,เไฟนี่ากาแฟไหมไปท้าเบิ่งเดินทุกคนว่ามันสี<ฟ>มันสีอันนั้นบอนี่กาไฟฮะเนี่ยตัวนั้นเนะี่ยตัวแดงๆนั่นตัวเด็กก็เข้าท้ากันนะ อีกตัวหนึ่งก็ได้สีบัวสีเหลืองเออตัวนึงนะไปเอุกูไป้งกัแม่กูไปป้งกันกูไปป้องกอ้าวมัวเเยมดเออกูจะไปเบ่ง <laughs> chừng được, bị chọn rồi á Chọn lưu Vậy, cứ của nóng lì và bộ ấn đường lên nó, bị chọn lưu 去房间。

โอ๊ยไอซีดขึ้นว่าอันมอดไฟยู่เหนือเด้ออนี้ก็ขยางมาไปดับไฟอะของแม่กมีอยู่ไหนแบ้านเราเย็น้เพนเราคือลบมาห้องเพลงห้องเพลงาตานคือว่าอันสวิกไฟอันดับแท้แทันอยู่ห้องนอนเสดอก

ไม่เปเปาีโอเปล่าโอโอของลูกตัวนี้อันนี้เป็นของลูกของลูกโ้ยแงางนี้นะโว้ยเนะโอตัวนี้งามเนาะวนครับนี้ใส่เเนนี้งมเ่ป็นของลูกนี่ โอ้ตัวนี้งามเนาะงามคนละมดตอย่างฮ้องเนอะเอออีกัเต็มือเยดวย่เขาคาร้องลตมมือเเข้าไปบนนอนเมื่อกี้นะกับเฮียนสนอนอีกได้เออคือระมอดไฟอันดับสวิยูโมอานันเดอรามามามไหมมาไมมาฮ้องมา ของไฟบะนี้นะเออของไฟเเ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 ฮฮฮฮปปปปปปีี Happy Happy ี้้้บบบรรร์์์์์์ดดดยยยยยททููููแ

ไป๊ะไปกินซอกลาสุดซอกจะ่ความมันเกิดมาเห็นเมื่อกี้นี่ไปไปกินต่อเนาะนนไ,ปไปกินข้าวเนาะบะนี้นะแมาไว้มาไว้ดูใช่ไหมเมเนเม่บะเม,ม,มนางมาเด้อทุกคนงี่มานอนพี่เลยเนาะเพราะว่ากลางทางมันเปื้อนเนาะตัวน,น,น,นี้กับฟ <c oughs> <c oughs> ุแล้วเนาะทุกคน กำลังจะอันรับประทานอะไรได้บ้านี้นี่อีกแก่น้อยค hey. ้าเฮออัน,น,นอันนั้นมันซุกสิมไกล้เกื่องหรอเปล่าสิมดูสิ่มน้ำบ้าตอนกินเลยนะทุกคนตอนนี้กำลังลงมือ เตรียมตเซซวนจะลองอันน้องนิ่งสิได้อันนึงกันครับคนรวมมาจะคล้องมันเกิดซอซอกริเห็นเสิร์ฟผิวหนังกระดิ่งมันอันอับิซิตมาเสิร์ฟอับิซิตมาเด้อทุกคนกินเซซวนหรือว่าจุ่มจีนนำกันเนาะ ผูให้เบืงโทรศัพท์สามบาเจ็บไหมแกับแกอะไรให้เบิ้งแอันนี้ต้มหรอเดเดอต้มแล้วต้มแล้วแกดุหแกดดุดกินเท่าอนึงบอกใครคงกะว่าบอกมาด้ิ กินแบบอเลดอร่อยเลยเนาะยูเจเพอ่อเจมันเลยเนาะทุกคนสิบเบิดแล้วเนาะอะที่นี่ที่เซ็บตัวหนึ่งมาบริสันต์ทุกอนไปแล้ว คืออินแตงนี่เนาะตอนนี้เฮากะกินแล้วละกะย่างแต่ที่เห็นอหไรเนาะทุกคนเนาะเแบบิร์ดลแบบะลอพอดีแซบ่บเห็ดพอดีแซบนะ่บเนาะไม่ได้แล้วมือน,นี้แม่บางบ่ได้มาเนาะแม่บางเฝ้าเฮฮืออนยู่เือน ตาวกับยายุยานะซึ่งมีจูนอลาวาสนักรลดนิ้วคือยู่ได้เลยดีเือนกัใส่ล็อกไว้นื่นเยนะคนยุอนัก็ต้องใส่เนียยานืู่ได้เดือนยาอย่บ้านนาทุ่มแลบเข้าไปเอาที้ตกรถเลยอามอนเป็นกาซืืออันกันขโมยอันแจ้งเตือนอะ่รเปิดเเ็บอันรถเบิไไ่ยก็ติดได้วะได้พัน่ายุวิ่งที่เข้ามาใส่ให้บายดี เอากระบายไส่ชื่อกระเจนนะเนี่ยเจมีเสียงอะไรเนาะชิดังค่ะเวลาเวลาเขานอนกลางคืนมาอันนี่นะรถของเราเนี่ยเนาะอันมันดังตื้อแงนี่เนาะค่ะนี่กระเป้าเรื่องรถเสียอะไรกันเริ่มแล้วได้เพราะว่าที่เตรียมตกแต่งน่าเอร่แวะที่ดังเซ็นตารไส้เวลานอนกับอันเวลาเราไปนอกนะเซ็นเตอไส้อะไรก่อน เวลาเขานอนห้ปิดตาใส่ไว้นะไปนอกขั้นแนวเขานเอาไปนำเด็กีเอาได้เดี๋ยวนี้มอเตอร์ยานมาห่าวหูคนแล้วได้ยี่เบี่ยงจี้เอาเลยเออดีเอาเลยคอมเมนต์คุณหญิงเขาเบี่ยญด้วยย่ตามอันเทนทางคือเพี้ยวนี่ท่านจูนท่านไปซุ่มยู่เดี๋ยวนี้นะเขาประกาศลงโอ้เป็ท่านดีเล้ขี่รถอันนั่นเอา ตอนนี้เรากินอันคาวแล้วแล้วก็มากินอันหวานเนาะกินด้วยบอนกินบ้งด้วยกินเค้กนะน้องบอนก็เบื้องนี้ก็คือสือิ่มแล้วเนาะน้องบอนกับน้องแมนอยู่อ่ะปิดคลิปซะเดี๋ยวคลิปนี้น้องมีกกับซี ขอปิดคลิปใบเตยเหรียญเท่ทานี้เนาะเจไใหญ่กาแฟวิทีเอสซี 4, เป็นกำลังใจงให้น้องหนิงในการเฮ็ดคลิปเจเดอร์เนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกดติดตามให้น้องหนิงเลยเพราะว่าใกล้สิบพนันอ่าหนึ่งพันคนแล้วเนาะผู้ติดตามใกล้ที่หอหนึ่งพันคนละหลังจากนั้นก็มีจะเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆเนาะเจ๊ใหญ่กาแฟวิทีเอสซี 4, เป็นกำลังใจงให้น้องหนิงเจเดอร์เนาะเดี๋ยวเฮามาเจอกันคลิปหนะเจ๊ใหญ่จก,กดกระดิ่งไว้เลยเนาะนเพื่อจะมไม่พลาดคลิป อ่าน้องนิงจะพาไปเหตุยางอีทีอไปท่ายวิธีชีวิตที่ยทางลองสารที่เอสีเบิ้งเนะาะตั้งแตกต่างจากฟังไทยหรือว่าแตกต่างจากบ้านท่พี่บอเนาะการดเนชีวิตจังได้การเดียวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบายล้กงินิค่ะ